วิธีลดน้ำหนักนะครับแบบมีประสิทธิภาพ อืมอันแรกเลยนะครับต้องแก้ที่ความเชื่อผิดๆก่อนนะครับ ความเชื่ออะไรนะครับความเชื่อผิดๆที่เราต้องคิดใหม่เลยครับเชื่อว่าคนที่ออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักเนี่ยครับก็มักจะเคยได้ยินประโยคนี้อยู่บ่อยๆอย่างเช่น ออกกำลังกายแล้วกินอะไรก็ได้ กินก่อนค่อยเบิร์นทีหลัง ออกกำลังกายเสียเหงื่อนะครับต้องดื่มน้ำเกลือแร่ อันถัดไปนะครับแล้วเราจะจัดการปัญหานี้ยังไงดี <laughs> นะครับคีย์หลักนะครับของวิธีการลดน้ำหนักที่มีประสิทธิภาพก็คือนะครับการรับประทานอาหารนะครับโดยให้ความสำคัญกับโภชนาการเรื่องสารอาหารเนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยทีเดียว ส่วนการออกกำลังกายนะครับอยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะการปรับโภชนาการที่ถูกต้องนะครับและการควบคุมอาหารเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญที่สุดนะครับในการช่วยแก้ปัญหามันทำให้การควบคุมพลังงานทำหน้าที่ได้ดี และควรนะครับจัดสรรเวลาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และเวทเทรนนิ่งนะครับเพื่อช่วยในการคงและสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะครับ อันถัดไปก็คือว่าตราบใดที่ยังมีน้ำหนักเกินอยู่เนี่ยให้โฟกัสการควบคุมการกินมากกว่า หมายถึงว่านะครับให้จัดการเรื่องของการคุมแคลอรี่ให้ได้ก่อนนะครับเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยค่อยเป็นเรื่องรอง ถ้าเราทำสองข้อนี้สลับกันไปให้ดีนะครับการลดน้ำหนักของคุณเนี่ยจะเป็นการลดน้ำหนักที่มีประสิทธิภาพที่สูงมากเลยทีเดียวเพื่อนๆลองไปปรับทำตามดูนะครับ